การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่2เสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของนักษัตรคนเกิดปีกุนนะครับในช่วง 1 จนถึง 15 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับเปิดดวงชะตาของคนเกิดปีกุนหรือว่านักษัตรคนเกิดปีหมูนะครับในช่วง 1 จนถึง 15 กุมภาพันธ์นี้เราจะมาดูกันว่าดวงชะตาของคนเกิดปีกุนนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับหากคุณนั้นไม่แน่ใจหรือว่าไม่มั่นใจว่าคุณนั้นเกิดในปีกุนหรือเกิดในนักษัตรปีใดนะครับคุณก็สามารถที่จะพิมพ์วันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับแล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้นะครับว่าคุณนั้นเกิดในนักษัตรปีใดนะครับก่อนที่จะเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากันฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับคุณจะได้ไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับในครั้งนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ1จนถึง15 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับดวงชะตาการงานของนักษัตรคนเกิดปีกุนต้องบอกว่าในช่วง 1 จนถึง 15 กุมภาพันธ์นี้จะเป็นช่วงที่มีอะไรใหม่ๆเข้ามาท้าทายความสามารถท้าทายศักยภาพของคนเกิดปีกุนก็ว่าได้นะครับไพ่เดอะฟูเนี่ยจะพูดถึงการได้เริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆได้ลองทำได้หยิบจับอะไรใหม่ๆหน้าที่การงานใหม่ๆสำหรับใครที่รองานอยู่สมัครงานไว้ก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะได้งานแต่เป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นจะต้องลงมือทำอย่างจริงจังจะทำเป็นเล่นหรือว่าเหยาะแหยะไม่ได้นะครับไพ่เดอะฟูเนี่ยจะพูดถึงการที่คนเกิดปีกุนนั้นจะต้องจริงจังกับการทำงานทำสิ่งต่างๆในช่วงเวลานี้แล้วสิ่งนั้นจะมอบสิ่งที่ดีให้กับคุณมอบความสำเร็จบางอย่างให้กับคุณนั่นเองในช่วง 1 จนถึง 15 กุมภาพันธ์นี้จะเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดปีกุนนั้นจะมีอะไรหลายๆอย่างในเรื่องงานเข้ามาให้ได้ทำให้ได้ตัดสินใจให้ได้ท้าทายความสามารถไพ่ The Lover เนี่ยจะพูดถึงการที่คนเกิดปีกุนนั้นจะต้องจับงาน2งานทำงาน2อย่างในเวลาเดียวกันในขณะเดียวกันก็จะต้องระวังปัญหาที่มาจากความไม่รอบคอบนะครับอะไรที่จะผิดพลาดได้จะมาจากความไม่รอบคอบของคนเกิดปีกุนเองต้องระวังให้ดีนะครับในช่วง 1 จนถึง 15 กุมภาพันธ์ 2564 นี้ เรื่องงานจะว่าไปแล้วก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดี เพราะว่ามีโอกาสที่ดี มีความท้าทายบางอย่างที่เข้ามานะครับ มีสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาให้คนเกิดปีกุนได้ลองทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญ ได้รับมอบหมายหน้าที่ใหม่ๆจากหัวหน้างานนะครับ ใครที่รองานอยู่สมัครงานไว้ก็มีเกณฑ์จะได้งาน แต่สิ่งที่ต้องระวังก็อย่างที่บอกนะครับ คือต้องระวังนะครับ อะไรก็ตามที่จะผิดพลาดได้นะครับ ความผิดพลาดที่จะมาจากความไม่รอบคอบ ความสะเพร่าเลินเล่อหรือว่าการจับงาน2งานทำงาน2อย่างจะทำให้เกิดความผิดพลาดได้ต้องระวังให้ดีนะครับคนเกิดปีกุนในช่วง1จนถึง15 กุมภาพันธ์นี้อย่างที่บอกว่าจะมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจในเรื่องงาน บางคนก็จะต้องนะครับเลือกระหว่างงานใดงานหนึ่งนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ทำงาน2งานอยู่ในเวลานี้นะครับ ก็จะต้องบริหารจัดการให้ดีนะครับ เอาละครับ ดวงชะตาการงานของนักษัตรคนเกิดปีกุนผ่านพ้นไปนะครับ ขอให้คนเกิดปีกุนจัดการกับการงานของตัวเองได้อย่างลงตัวนะครับ ในช่วง1จนถึง15 กุมภาพันธ์ครับ เราจะมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างดีกว่า ว่าดวงชะตาการเงินของนักษัตรคนเกิดปีกุนนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของนักษัตรคนเกิดปีกุนนะครับในช่วง1จนถึง15 กุมภาพันธ์ 2564 ครับต้องบอกว่าดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีกุนในช่วง1จนถึง15 กุมภาพันธ์นี้ไม่เสียเหงื่อไม่เหนื่อยไม่ได้เงินนะครับไพ่8เหรียญเนี่ยจะพูดถึงการที่ต้องใช้ความอดทนใช้ความเพียรพยายามนะครับของคนเกิดปีกุนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองในช่วง1จนถึง15 กุมภาพันธ์นี้คนเกิดปีกุนจะมีโอกาสที่ดีทางการเงินเข้ามานะครับผ่านความสามารถผ่านศักยภาพนะครับหรือว่าผ่านพรสวรรค์บางอย่างของคนเกิดปีกุนเองที่จะดึงดูดเอาโอกาสที่ดีทางการเงินโอกาสใหม่ๆนะครับในการสร้างรายได้ให้กับตัวคนเกิดปีกุนเองเข้ามาในช่วง1จนถึง15 กุมภาพันธ์นี้ก็ว่าได้นะครับจะเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการเงินครับของคนเกิดปีกุนที่จะพบเจอกับโอกาสใหม่ๆช่องทางในการสร้างรายได้นะครับโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงดวงชะตาการเงินของตัวเองให้ดีขึ้นก็อยู่ในช่วงนี้แหละครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีกุนในช่วง1จนถึง15 กุมภาพันธ์ถ้าจะต้องระวังอะไรก็ต้องบอกว่าจะต้องระวังไพ่7ดาบซึ่งจะพูดถึงเรื่องของการต้องระวังในเรื่องของการโดนโกงโดนเอาเปรียบในเรื่องที่มีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องจากผู้คนรอบข้างนะครับที่นะครับโคจรอยู่ในดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีกุนนั่นเองเพราะฉะนั้นคนเกิดปีกุนก็จะต้องระวังตรงจุดนี้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น หัวหน้างานของคุณก็ได้เพื่อนร่วมงานก็ได้นะครับหรือว่าผู้คนที่คนเกิดปีกุนนั้นมีความเกี่ยวพันทางการเงินบางอย่างนะครับก็จะต้องระวังนะครับในเรื่องของการโดนโกงโดนเอาเปรียบนะครับในเรื่องเงินเงินทองทองจะลงทุนอะไรก็ดูให้ดีนิดนึงนะครับระวังโดนหลอกด้วยนะครับคนเกิดปีกุนในช่วง1จนถึง15กุมภาพันธ์2564 นี้นะครับถ้าถามถึงเรื่องของโชคลาภต้องบอกว่าดวงโชคลาภไม่เด่นนะครับจะไปเด่นเอาเรื่องของดวงชะตาการเงินที่มาจากพรสวรรค์ศักยภาพและการสร้างรายได้ผ่านช่องทางใหม่ๆที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของคนเกิดปีกุนซะมากกว่านะครับเอาละครับดวงชะตาการเงินของนักษัตรคนเกิดปีกุนผ่านพ้นไปเราจะมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างว่า1จนถึง15กุมภาพันธ์2564 นี้ดวงชะตาความรักของนักษัตรคนเกิดปีกุนนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาความรักของนักษัตรคนเกิดปีกุนนะครับในช่วง1จนถึง15กุมภาพันธ์2564 ครับ ดวงชะตาความรักของคนเกิดปีกุนต้องบอกว่าในช่วง1จนถึง15กุมภาพันธ์2564 นี้ดวงชะตาความรักของคนเกิดปีกุนนั้นไม่สดใสสักเท่าไหร่นะครับไพ่ The Tower เนี่ยจะพูดถึงการที่จะต้องระวังปัญหาความไม่เข้าใจกันที่จะเกิดขึ้นนะครับระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วคนที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ที่จะต้องระวังความรักความสัมพันธ์ที่เดินมาถึงทางตันหรือเดินมาถึงทางแยกนั่นเองนะครับในขณะเดียวกันคนโสดเองก็ยังไม่มีเกณฑ์จะได้พบเจอความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่เรียกได้ว่าทั้ง3สถานะของคนเกิดปีกุนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วง1จนถึง15กุมภาพันธ์2564 นี้จะไม่ค่อยดีนักนะครับสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วต้องระวังในเรื่องของปัญหาอย่างที่บอกนะครับแต่ปัญหานี้ท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าจะนำพาไปสู่การเลิกกันหรือไม่ก็ต้องบอกว่าไพ่เดอะสตาร์จะพูดถึงการที่ทุกอย่างจะคลี่คลายและจบลงได้ด้วยดีในแบบที่มันควรจะเป็นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ขอให้คนเกิดปีกุนนั้นมีสติให้มากกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วง1จนถึง15กุมภาพันธ์2564 นี้นะครับจะตัดสินใจอะไรนะครับก็ขอให้คิดทบทวนให้ดีมีปัญหาอะไรก็ขอให้ค่อยๆเปิดอกพูดคุยเคลียร์ใจกับคนรักของคุณนะครับสำหรับคนที่คบหาดูใจกันอยู่ต้องระวังสักนิดหนึ่งครับเพราะว่าความรักความสัมพันธ์จะเดินมาถึงทางแยกเดินมาถึงจุดที่เรียกได้ว่าเป็นจุดที่ต้องตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือจะยุตินั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการตัดสินใจครั้งนี้คุณเลือกได้คุณสามารถที่จะกำหนดชะตาของคุณได้จงเลือกในสิ่งที่คุณอยากจะให้มันเป็นไปจริงๆนะครับอย่าตัดสินใจอะไร ด้วยอารมณ์ความรู้สึกก็แล้วกันนะครับเอาละครับดวงชะตาความรักของนักษัตรคนเกิดปีกุนผ่านพ้นไปนะครับก่อนหน้านั้นก็เป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานนะครับสำหรับวันนี้คำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจของนักษัตรคนเกิดปีกุนนะครับคำทำนายใดที่ต้องเฝ้าระวังก็ขอให้เป็นดั่งข้อคิดข้อเตือนใจให้คนเกิดปีกุนนั้นใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาทนะครับสำหรับวันนี้คนเกิดปีกุนท่านใดที่อยากจะดูดวงชะตาส่วนตัวกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับสามารถที่จะแอดไลน์ ID ใต้คลิปนี้แล้วสอบถามรายละเอียดการดูดวงชะตานะครับกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงการจองคิวค่าครูกันเข้ามาได้นะครับที่ LINE ID ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องฝากนักษัตรคนเกิดปีกุนกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากนะครับบุญรักษาเทวาอวยพรนักษัตรคนเกิดปีกุนทุกคนนะครับขอให้โชคดีรับช่วงเวลาแห่งความรักในช่วง1จนถึง15 กุมภาพันธ์ 2564 นี้กันทุกคนวันนี้บุญรักษาเทวาอวยพรสวัสดีครับ